วันนี้จะคุยเกี่ยวกับคุณสนธิ ลิ้มทองกุลนะครับ ดูมาหลายครั้งหลายคราแล้ว เห็นคุณสนธิชอบวิพากษ์วิจารณ์ท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับ คุณสนธิก็เป็นคนดีนะครับ แต่ว่าไม่เห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของคุณสนธินะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ คุณสนธิชอบบอกว่าให้ลดดอกเบี้ยธนาคารนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หนี้ครัวเรือนสูงเกินไป ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าการลดดอกเบี้ยไม่ได้ช่วยลูกหนี้อะไรเลยครับ สัญญาเก่าก็ยังคงเป็นดอกเบี้ยเดิม สัญญาใหม่ที่ลดลงก็จะทำให้มีการกู้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้มีจำนวนหนี้อยู่ในตลาดมากจนเกินไป ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับธนาคารที่จะเจอภาวะหนี้ NPL นะครับ ซึ่งไม่ใช่วิธีการแก้ไขที่ถูกต้องนะครับจริงๆแล้วการแก้ปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนพวกนี้นะครับ เราต้องคิดว่าปัญหาเหล่านี้ใครเป็นคนสร้างก็ต้องแก้เองนะครับ ไม่ใช่ว่าพอเราสร้างปัญหาขึ้นมานะครับเขาก็ให้เราดูสัญญาแล้วว่าหนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ มาถึงตอนนี้แล้วเราจะมาบ่นว่าดอกเบี้ยสูงมันก็ไม่ใช่นะครับ ถูกต้องไหมครับ เราเป็นคนกู้ตามสัญญาเราก็ต้องยอมรับภาระหนี้ไปนะครับ อันต่อไปนะครับการที่2ผมถือว่าคุณสนธินะครับให้ข้อมูลผิดที่บอกว่าท่านผู้ว่าไม่สนับสนุนการท่องเที่ยว ไม่สนับสนุนการส่งออกไอ้นี้ไม่ใช่ครับ ท่านผู้ว่าไม่เคยพูดว่าไม่ให้ความสำคัญต่อการท่องเที่ยวหรือการส่งออกใดๆ แต่ท่านผู้ว่าเคยบอกว่าการแก้ปัญหาณปัจจุบันตอนนี้ไม่ได้ต้องรีบกระตุ้นการท่องเที่ยวหรือการส่งออก แต่ท่านผู้ว่าให้ดูที่ความสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานก่อนนะครับ ผมว่าต้องระวังนิดนึงคุณสนธิอย่าเอาคำพูดของผู้ว่ามาพูดอย่างนี้ออกสื่อนะครับ เพราะคนที่เชื่อคุณสนธิเยอะก็มีอยู่ด้วยนะครับแล้วมันจะทำให้ตีความกันผิดไป ผู้ว่าไม่เคย ไม่ฉลาดถึงขนาดนั้นครับที่ไม่เห็นความสำคัญของการส่งออกกับการท่องเที่ยวประเทศไทย ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นถึงท่านผู้ว่าธนาคารแห่งชาติแล้วจะไม่รู้เรื่องนี้ครับ อันนี้เป็นไปไม่ได้ครับคุณสนธิประการที่3นะครับท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิไม่ได้เป็นอย่างอเมริกาจ๋าเหมือนที่คุณสนธิอ้าง นะครับ เพราะว่าถ้าท่านผู้ว่าเป็นอย่างอเมริกาจ๋านะครับ ดอกเบี้ยเงินกู้ของอเมริกาตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12% นะครับ สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเงินกู้ของเขาก็ตรง ผมตีให้แบบเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกัน ก็คงจะอยู่ที่ประมาณ 10% ถึง 40% สูงกว่า 40% ก็มีนะครับ แต่ค่าเฉลี่ย ที่ผมเห็นอยู่เป็นประจำก็คืออยู่ที่ 10% ถึง 40% ขึ้นอยู่กับสัญญาที่ กู้แล้วก็ระยะเวลาด้วย ซึ่งเขาปล่อยให้กู้ยาวๆถึง 50 ปี 60 ปี จนถึงเกษียณอายุจนถึงตอนตายก็มีครับ เราจะเอาอย่างนั้นเหรอครับ ผมว่าอย่าเลยครับ เพราะประเทศอเมริกาตอนนี้ค่า GDP ของเขา น้อยกว่าค่าหนี้สาธารณะรวมกับหนี้ครัวเรือนเยอะมากนะครับ เราคงไม่อยากให้ประเทศไทยถึงวันนั้นเหมือนกับประเทศอเมริกาหรอกใช่ไหมครับ หนี้ครัวเรือนสูงมันก็ไม่ได้อันตรายเท่ากับหนี้สาธารณะสูงหนี้ครัวเรือนก็ยังอยู่ในประเทศไทยเรานี่แหละครับ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหนี้ครัวเรือนก็ต้องแก้ไขแก้ตัวเองครับผมคุณสนธิบางครั้งคุณสนธิจะบอกว่าสนธิ พูดทุกเรื่องรู้ทุกเรื่องนะครับ ความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ฟังคุณสนธินะครับบางทีผมว่าอยากใช้มีวิจารณญาณในการคิดนิดนึงนะฮะว่าบางสิ่งบางอย่างก็เป็นการวิเคราะห์ไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงนะครับลองศึกษาดูครับท่านผู้ว่าไม่ได้บริหารเหมือนอเมริกาแน่นอนถ้าท่านผู้ว่าบริหารแบบอเมริกาผมว่าหนี้ของคนที่รัฐบาลนะครับบริหารประเทศชาติซึ่งปกติเราใช้ในการวัดความมั่นคงความเสถียรภาพการเงินของประเทศมันไปอยู่ที่อัตราส่วนต่อ GDP ของชาติอยู่ที่ 56% โดยประมาณนะครับในขณะที่อเมริกาตอนนี้อยู่ที่ 122% เพราะฉะนั้นเราจะมาเทียบว่าท่านผู้ว่าบริหารเหมือนกับอเมริกาผมว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่แฟร์นะครับสำหรับหนี้ครัวเรือนตอนนี้นะครับถ้าหากว่าผมว่าเราจะต้องแก้ไขแล้วครับตอนนี้นะครับเราควรจะมาสอนพฤติกรรมการจ่ายเงินการจับจ่ายการใช้เงินใช้สอย ให้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราดีกว่าเห็นแต่ละคนพร่ำบอกว่าจงรักภักดีจงรักภักดีแต่คำสอนของพ่อที่ดีมากๆในการใช้ในการบริหารการเงินทำไมเราถึงไม่เอามาใช้กันนะครับเราคงไม่อยากจะให้ cash flow ในตลาด เศรษฐกิจของเราเต็มไปด้วยเงินกู้ใช่ไหมครับทำไมเราต้องไปลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้กู้เพิ่มล่ะครับเรื่องต่อไปนะครับหนี้ครัวเรือนปัจจุบันนี้นะครับประมาณ 25% ถึง 35% นะครับเป็นหนี้ที่มาจากบัตรเครดิตนี่แหละคือตัวปัญหาครับเพราะว่ามันจะเป็นผลกระทบเป็นโดมิโนไปที่หนี้ตัวอื่นด้วยถ้าเราไม่สามารถจ่ายบัตรเครดิตได้มันก็จะเป็นผลกระทบต่อหนี้อื่นๆที่เรากู้จากธนาคารด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีระเบียบวินัยกับตัวเองหนี้ที่มาจากการลงทุนก็ SME ซึ่งเป็น interest rate ในอัตราพิเศษให้แล้วแต่ที่มันเกิดเป็นหนี้ครัวเรือนขึ้นมาเพราะ SME บางท่านก็ทำไม่สำเร็จใช่ไหมครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มีความพร้อมอันนี้ก็ต้องไปที่โครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาบุคลากรของตัวเจ้าของกิจการเองด้วยเช่นกันนะครับอันต่อไปนะครับก็คือหนี้ครอบครองบ้านนะครับซึ่งเป็นหนี้ครัวเรือนที่แท้จริงนั่นแหละครับแต่ว่าเราก็มีธนาคารธอส.ซึ่งให้อัตราพิเศษในการกู้สร้างบ้านแล้วนะครับสรุปที่ผมไม่เห็นด้วยกับคุณสนธินะครับคือคุณสนธิกล่าวว่าท่านผู้ว่าไม่เห็นความสำคัญของการส่งออกและการท่องเที่ยวอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงครับผู้ว่าแค่คิดว่าไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นการส่งออกและการท่องเที่ยวณปัจจุบันนี้ท่านผู้ว่าให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานการสร้างบุคลากรคุณภาพบุคลากรและคุณภาพของการให้การบริการจากรัฐบาลตรงนี้มากกว่าครับการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการคมนาคมการสร้างแหล่งสร้างอาชีพต่างๆนะครับอย่างเช่นพวก EEC อะไรอย่างนี้นะครับLand Bridge อะไรอย่างนี้ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นเงินเป็นอาชีพได้ในอนาคตมากกว่าไม่ใช่เอาเงินมา เสี่ยงกับการปล่อยกู้มากขึ้นเพื่อให้มันมีเงินกู้ในตลาดมากจนเกินไปอันนั้นไม่ใช่นะครับอย่าลืมนะครับว่าเรื่องค่าเงินบาทเงินบาทแข็งมันมีทั้งผู้ได้เปรียบและผู้เสียเปรียบและ2หรือ3ปีที่แล้วก็มีเงินบาทแข็งไปที่ประมาณ30บาทแล้วเช่นกันอีกประการก็คือค่าเงินบาทแข็งจริงๆแล้วมันมีผลมาทางบวก ทางเสถียรภาพการเงินสูงกว่าเมื่อมีค่าเงินบาทอ่อนตัวเสียด้วยซ้ำไปยังจำเรื่องของต้มยำกุ้งได้ใช่ไหมครับค่าเงินบาทเราอ่อนไปที่50บาท52บาทใช่ไหมครับแล้วประเทศชาติก็ล้มละลายเพราะฉะนั้นค่าเงินบาทแข็งจริงๆแล้วคือสิ่งที่ดีสำหรับประเทศชาตินะครับ อย่าไปมองเป็นแง่ลบครับแต่ว่าธุรกิจแต่ละธุรกิจก็ต้องพัฒนาก็ต้อง เรียกว่าหา strategy ในการทำดำเนินธุรกิจกันไปนะครับอันต่อไปนะครับวิธีแก้ปัญหาอันต่อไปก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ให้การศึกษาเพราะคนไทยมีนิสัยใช้เงินเกินตัวมากขึ้นมากขึ้นทุกวันและให้ความสำคัญกับการศึกษาน้อยลงน้อยลงทุกวันดังนั้นเราควรจะมาทำตรงนี้ครับและมันจะมีผลต่อการสร้างบุคลากรที่ดีในสังคมนะครับธนาคารทำธุรกิจเช่าฝากซื้อขายแลกเปลี่ยนเพียงแต่สินค้าของธนาคารก็คือเงินสดนะครับดังนั้นเขาขอรายได้เป็นอัตราดอกเบี้ยไม่ถึง 10% บวกกับสัญญาข้อบังคับบางประการนะครับเป็นเงื่อนไขที่เราจะต้องทำตามผมว่ามันเป็นเรื่องที่แฟร์ๆแล้วนะครับธุรกิจที่มีความเสี่ยงอย่างนี้เขาก็ต้องปกป้องตัวเองเขาเองใช่ไหมครับเราก็ต้องเข้าใจด้วยและธนาคารเอกชนหรือรัฐบาลของประเทศทุกๆประเทศนะครับมีตั้งหลายประเทศที่มีดอกเบี้ยเงินกู้สูงกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับหลายประเทศมากนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราถือว่าเป็นประเทศที่มีดอกเบี้ยไม่ได้สูงมากถึงขนาดนั้นนะครับ เรามาดูในสินค้าอื่นๆดูสิครับเขาขอกำไรที่ 30% ถึง 50% ก็มี พวกที่อาชีพที่เกี่ยวกับการบริการเขาขอกำไรถึง 60-70% ก็มี เพราะฉะนั้นเราจะมาขอให้ธนาคารลดดอกเบี้ยเงินกู้ในขณะที่เขาก็มีความเสี่ยงอันนี้ผมว่ามันก็ไม่ใช่แล้วก็ที่เหมือนที่ผมบอกดอกเบี้ยเงินกู้ประเทศไทยเราไม่ได้สูงเลยครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจจุดยืนของท่านผู้ว่าไม่ใช่เพราะผมเข้าข้างแต่ผมเองก็เล็งเห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจปัจจุบันนี้และหนี้ครัวเรือนด้วยในประเทศไทยด้วยสาเหตุที่เราแก้เองได้โดยที่ไม่ต้องลดดอกเบี้ยแต่ประชาชนต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครับก็คือพัฒนาตัวเองให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพในภาวะเศรษฐกิจรวมทั้ง ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารจัดการการเงินของตัวเองครับนั่นครับคือวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องตรงประเด็นที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นผมเซฟผู้ว่าเศรษฐพุทธนะครับ แล้วก็ผมมั่นใจว่าผมดูคนไม่ผิดครับคนที่ลุงตู่เลือกมาด้วยผมก็ค่อนข้างมั่นใจเมื่อก่อนคุณสนธิเองก็เคยด้อยค่าลุงตู่จนเป็นไงครับตอนนี้ได้รัฐบาลกะโหลกกะลาแบบนี้ผมไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วครับท่านผู้ว่าคือคนคุณภาพผมจะไม่ปล่อยให้หลุดมืออีกแล้วครับครับผมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รักความมั่นคงประเทศไทยท่านผู้ว่าจะต้องไปต่อครับผมมั่นใจว่าผมดูคนไม่ผิดครับแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
นคืนคม ทนทุกข์ รักระทม เก็บความตรง